วันทำการแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่าตลาดหุ้นแดงเถือกกันทั่วโลกเลยนะคะ ก็เป็นผลพวงมาจากนโยบายภาษีของท่านทรัมป์นะคะ ประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับ
ก็แดงกันหมดเลยของไทยนี่หลุด 1,300 จุดไปเรียบร้อย แม้ว่าล่าสุดเนี่ยจะมีแรงซื้อเข้ามาปริ่มขึ้นมานิดหน่อยเหนือ 1,300 จุดค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เปิดตลาดมาเนี่ยนักลงทุนก็เทขายออกมาอย่างหนักตามตลาดหุ้นในภูมิภาคค่ะ ฉุดดัชนีร่วงลงทันที 40 จุดทำให้หลุด 1,300 จุดลงไปอยู่ที่ 1,270.87 จุด และเป็นระดับต่ำสุดในการซื้อขายวันนี้ค่ะ นักวิเคราะห์บอกว่ามันก็เป็นไปตามตลาดหุ้นเอเชียนะคะ รับแนวทางของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เดินหน้ามาตรการกีดกันทางการค้าเร็วกว่าที่ตลาดคาดไว้ อย่างที่เราก็เห็นนะคะว่าทันทีที่เขารับตำแหน่งเขาขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดา 25% และจีน 10% ก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ล่าสุดแคนาดาประกาศตอบโต้แบบสวนหมัด เดี๋ยวจะขึ้นบ้างเหมือนกัน มันก็เป็นแรงกดดันมายังตลาดหุ้น บวกกับไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาหนุนตลาด นักวิเคราะห์ยังกังวลด้วยว่าในอนาคตทรัมป์อาจจะเรียกเก็บภาษีจากประเทศที่เกินดุลการค้า ซึ่งหนึ่งในนั้นอาจจะรวมถึงไทยอยู่ด้วย นักลงทุนก็เลยเทขายลดความเสี่ยงค่ะ โดยเฉพาะแรงขายหุ้นขนาดใหญ่ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรง แม้ว่าช่วงบ่ายจะมีแรงซื้อกลับมาบางส่วนนะคะ ล่าสุดตลาดหุ้นไทยปิดตลาดณเวลา 16:30 น.ดัชนีอยู่ที่ 1,303.82 จุดค่ะ ลดลง 10.68 จุด หรือคิดเป็น 0.81% ถ้าไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคก็พอๆกันนะคะ อย่างดาวโจนส์ฟิวเจอร์ร่วงลงกว่า 600 จุดช่วงเช้าวันนี้ นิเคอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดตลาดร่วงลงแรง 1,052.40 จุด ส่วนตลาดหุ้นจีนยังปิดทำการในวันนี้เนื่องจากตรุษจีนค่ะล่าสุดก็ลามเข้าไปตลาดหุ้นยุโรปแล้วนะคะ ที่เพิ่งเปิดตลาดในวันนี้แดงกันทั้งทวีปเลย ดัชนีสต็อก 600 ซึ่งเป็นดัชนีที่รวมหุ้นจาก 17 ประเทศในยุโรปเข้าไปไว้ที่เดียว เปิดตลาดมาร่วงลงทันที 3.75 จุด เช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นฝรั่งเศสและเยอรมนีที่เปิดในแดนลบเช่นกัน และแน่นอนว่าเวลาหุ้นร่วงแบบนี้ เวลามีความไม่มั่นใจไม่แน่นอนใดๆ ทองขึ้นนะคะ วันนี้ทองไทยขึ้นไปอีก 350 บาท ทำราคาใหม่อีกแล้วค่ะ
โอ้โห
นิวไฮอีกแล้วนะคะ ทองคำแท่งขึ้นไปแตะระดับ 45,000 บาทค่ะ รูปพรรณ 45,500 บาทนะคะ จริงๆ ทองโลกเริ่มย่อตัวลงมาแถวๆ 2,777 ดอลลาร์ แต่ว่าบ้านเรามันมีปัจจัยเรื่องค่าเงินบาทที่อ่อนค่าหนักไปอยู่ที่ 34.05 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะ เรื่องมาตรการภาษีเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าจะมีการตอบโต้จากในประเทศต่างๆที่โดนไปแล้ว นั่นก็คือแคนาดาออกมาเป็นประเทศแรกๆนะคะที่ตอบโต้ นายกจัสตินทรูโดค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะสวนกลับเหมือนกันเก็บภาษีนำเข้าในอัตราเดียวกัน เธอเก็บฉัน 25 ใช่ไหมทรัมป์ฉันเก็บเธอ 25 เหมือนกัน เจ้าหน้าที่รัฐบาลแคนาดายังบอกด้วยค่ะว่านอกจากการขึ้นภาษีกลับเหมือนกันแล้ว ยังจะฟ้องสหรัฐกับองค์การการค้าโลกหรือ WTO เพราะนี่เป็นมาตรการที่ผิดกฎหมายและไร้เหตุผลค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าสิ่งนี้จะนำมาซึ่งการค้าโลกที่ปั่นป่วนนะคะ เห็นบอกว่ามีรายการสินค้าจากสหรัฐที่แคนาดาเตรียมจะเก็บภาษีออกมาแล้วมากมายนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าการคุยกันระหว่างทรัมป์กับผู้นำแคนาดาและเม็กซิโกที่จะเกิดขึ้นในวันนี้อีกรอบนึงเนี่ย จะเปลี่ยนอะไรได้ไหมเพราะว่ามันจะมีผลบังคับใช้ทั้งสองประเทศนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ทางสหรัฐเก็บภาษีกับแคนาดา แล้วก็แคนาดาจะเก็บภาษีกับสหรัฐเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่เดี๋ยวเขาจะคุยกันก่อน
อืม
แต่หลายฝ่ายก็มองว่าคุยกันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ
ครับพูดถึงราคาทองวันนี้ทำ